สวัสดีค่ะเพื่อนๆ หวานมีเมนูมานำเสนอจ้า ให้ทายนะคะ หวานจะทอดอะไร ให้ทายจ้า ผิดจ้า ใครทายถูกแจกส้มโอลูกหนึ่งนะจ๊ะ ใครทายถูกแจกส้มโอจ้า แจกส้มโอลูกหนึ่ง ผิดจ้า ทายผิด ผิดจ้าเพื่อนๆ ผิดอีก ผิดอีก โอ้ย มีแต่คนทายผิด ผิดจ้า ทายผิดทุกคนนะคะ ส้มโอยังอยู่เหมือนเดิมจ้า ทายผิดหมดเลย ทายผิดหมดเลยจ้า เอาแล้วนะคะ หวานเฉลยแล้วนะคะ ทายผิดหมดเลย เพื่อนๆทายผิดหมดแล้วนะคะ ทอดทูหอมจ้า ฮ่าฮ่า อันทอดทูหอมนะคะ เพื่อนๆทายผิดหมดเลยจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากมายจ้า ทายผิดหมดเลย ฮ่าฮ่า ไม่ได้ไปไหนจ้า อยู่แถวนี้ละจ้า กลัวปะ กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ตาจ้า ร้านอยู่แถวนี้แหละ ไม่ได้ไปไหนนะคะ มาตาหลิวจ้า นะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจนะคะ เห็นไหมคะ อันทอดทูหอมจ้า อันละ 35จ้า มีสามตัว สามถุง 100จ้า หวานซื้อมา หวานไปหมู่บ้านพฤกษา 4 หวานเลยซื้อมาใส่ช่องฟรีซไว้จ้า เอามาทอดอันเดียวเนี่ยจ้า ถุงนึงจ้า หวานชุบไข่เป็ดลูกนึงจ้า ชุบนิดๆจ้า ใครทำไม่เป็นก็ทำได้นะคะ ทำตามได้นะคะ หวานไม่หวงสูตรจ้า เห็นไหมคะ ว้าย เป็นตาแซ่บ <laughs> มันจะเป็นตาแซ่บนะคะ ทูหอมจ้า เนี่ยค่ะเพื่อนๆจ๋า เนี่ยจ้า ทอดทูอย่าไปเที่ยวคนนะคะ เดี๋ยวทูจะเละจ้า อุ้ย เห็นไหมคะ มันกระเด็นจ้า มันจะแตกใส่ตาคนเนี่ย หวานก็เลยไม่ไปใกล้มันจ้า เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณบ่อยๆค่ะ เพื่อนๆทายผิดหมดทุกคนนะคะ อยู่แถวนี้ละจ้าไม่ได้ไปไหนนะคะ กลัวน้ำมันกระเด็นใส่ตาจ้า เนี่ยค่ะ ย่องแอบอยู่แถวนี้ละจ้า นั่นเห็นไหมคะ เห็นไหม หอมจ้าทูหอมเนี่ยมันจะหอมนะคะ ปาดแก๊สค่ะ <laughs> น้องยาย่าก็เดินวนจ้าถอยนะลูกน้ำมันจะกระเด็นใส่เบ้าตาน้องยาย่านะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆหวานไม่หวงสูตรนะคะ ทำยากจ้าทอดทูมันทำยาก ทำยากพอๆกับ ทอดไข่อะจ้ะ ทอดทูน่ะมันจะทำยากจ้ะมันจะทำยากพอๆกับเจียวไข่ไข่เจียวเนี้ยละจ้า ก็เลยนำเสนอเพื่อนๆนะคะ โอ้ยเห็นไหมคะมันกระเด็นต้องระวังจ้ะมันยากตรงที่มันกระเด็นเนี้ยจ้ะเพื่อนๆ หอมหรือยังจ้ะเพื่อนๆ หอมแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า หอมชุยเลยจ้า โอ้โห ดูเฝ้าปลาทูเป็นเพื่อนหวานนะคะเดี๋ยวปลาทูไหม้จ้า ปลาทูหอมมันจะไหม้เฝ้าปลาทูเป็นเพื่อนหวานด้วยนะคะ ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจจ้าขอบคุณเพื่อนๆมากมายนะคะ ทำไปสนุกสนุกเนาะจ้าเพื่อนๆจ้าเดี๋ยวหวานจะขอกลับมาด้านนี้หน่อยนึงโอ้มันอย่างงามเลยตัวนี่จ้าเพื่อนๆ มันงามงามจ้าเห็นไหมคะ นี่เห็นไหมคะนี่เห็นไหมจ้าอุ้ยงามมากจ้าเพื่อนๆจ้า เหมือนตัวหนึ่งมันจะไส้แตกเนาะไม่เป็นไรจ้าอร่อยเหมือนเดิมจ้า หอมมากจ้าเพื่อนๆจ้า โอ้ยอย่างหอมเลยจ้าเห็นไหมคะเพื่อนๆ ทำตามได้นะคะอ่านไม่ห่วงสูตรจ้า แมงวันน่ะมีตลอดจ้ะเพื่อนๆละงึดมันหลาย เห็นไหมคะเพื่อนๆอ่านคิดว่ามันจะสุกแล้วล่ะจ้า เนี่ยค่ะ อาจจะปิดแก๊สแล้วนะคะเพื่อนๆต้องคอยระวังตานะจ้า นี่ค่ะ นี่เห็นไหมให้น้ำมันมันไหลลงนะคะเพื่อนๆให้มันน้ำมันมันไหลออกนะจ้า ไม่งั้นมันจะ เห็นไหมเห็นไหมคะ โอ้ยตาแซ่บจ้าเพื่อนๆจ๋าเนี่ยค่ะ อึบนี่ค่ะ เห็นไหมคะเอ้ยแมงวันอย่ามากินก่อนเขาสิ ตาที่เธอ เนี่ยค่ะ อาหารหวานก็จะมีแค่นี้ละค่ะเพื่อนๆจ๋าวันนี้ทอดทู บุหอมหอมหอมดองจ้า ปลาจอมจ้าเห็นไหมโอ้ยปลากับกุ้งจ่อมปนกันนะจ้า สะเดาวสะระแหน่แล้วก็ต้นหอมผักชีแล้วก็ผักชีใบเลื่อยจ้า อาหารก็มีแค่นี้ละค่ะผลไม้ก็จะมีอันนี้จ้ามะขามเทศลูกเอาไปขึ้นข้างบนจ้าข้าวโพดจ้า3 มัดจ้าซื้อมามัดละ20จ้าเขามาขายจ้า ขอบคุณนะคะน้องยาย่ามารายงานตัวหน่อยลูกมารายงานตัวหาจานหน่อยลูกมาหาจานหน่อยที โอ้ยลูกก็ได้เนาะจ้าโอ้ยจะรำคาญแมงวันจ้ะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยค่ะอาหารก็จะอยู่แบบนี้ละจ้ะ <laughs> สนุกสนุกเนาะคะเพื่อนๆจ๋าต้องไปซีเรียสเครียดสมอง ไปขำๆอยู่แต่ละวันเนี่ยเอาขำๆขำๆเรานี่แหละน้องยาย่าเห็นไหมแจ๊เพื่อนๆเขาจะ หาจาลึกอาจารย์เอโอ้ยอยู่ไหนเนาะนั่นไงอ้าวหาจานั่นไงเขาจะนำเสนอ ใครตัดผมให้ลูกแม่เนาะ จ้าสิลูกจ้าเพื่อนๆจ๋าลูกโอ้ยเนาะสงสารจัง สงสารจังเลี้ยงแล้วก็ทั้งรักทั้งสงสารจ้ะ เอาน้ำไว้ใส่กระมังไว้ให้ลูกกินจ้ะเพื่อนๆจ๋าเวลาเขาไปเล่นน้ำมาเขาเมื่อยจ้ะ เนี่ย ต้นมะละกอหวานแล้วโตโตวันโตคืนเห็นไหมคะนั่นเห็นไหม เดี๋ยวจะไปเก็บพริกมา กินกับ กุ้งจ่อมปลาจ่อมก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะ เห็นไหมคะนี่นั่นนั่นบักพริกเห็นไหม บักพริก เห็นไหมคะ อาหารจะเอาลูกน้อยๆเนี่ยลูกอ่อนๆเนี่ยไปกินจ้า เอาสัก2 ลูกเนาะเพื่อนๆ พอจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆจ๋าหวานจะลาเพื่อนๆละจ้า สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้าบักกอกระโตละจ้าสวัสดีนะคะ